ค่ะก็สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงามสามัคคีพิทยาทุกคนนะคะวันนี้พบกับครูพี่ออมเช่นเดิมนะคะหรือนางสาววิจิตราทรัพย์เงินนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะในวันพุธตอนเช้าเวลาเก้าโมงนะคะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการอ่านจับใจความหรือการอ่านจับใจความสำคัญนะคะนักเรียนก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาลองทำความรู้จักเกี่ยวกับการอ่านจับใจความหรือการอ่านจับใจความสำคัญกันก่อนนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยคือการอ่านเพื่อจับใจความข้อคิดความคิดสำคัญหลักของข้อความหรือเรื่องที่เราอ่านนะคะนักเรียนอ่าเรามาลองดูสิว่าหลักการอ่านจับใจความมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งเลยก็คือตั้งจุดมุ่งหมายนะคะในการอ่านให้ชัดเจนสองอ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆนะคะพอเข้าใจแล้วก็เก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้านะคะสามเมื่ออ่านจบนะคะให้ตั้งคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะก็จะมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรนะคะซึ่งห้าคำถามนี้จะเป็นห้าคำถามสำคัญที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ และสี่สุดท้ายก็คือนำสิ่งที่สรุปได้นะคะมาเรียบเรียงเป็นใจความสำคัญใหม่นะคะเป็นสำนวนหรือภาษาของตัวเราเองนะคะ เรามาลองดูห้าคำถามสำคัญในการจับใจความนะคะนักเรียนก็จะมีอะไรคะนักเรียนที่เราบอกไปแล้วมี ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรใช่ไหมคะนักเรียนอ่าเมื่อเรานำนะคะคำถามข้างต้นเนี่ยมาเรียบเรียงนะคะก็จะได้ใจความสำคัญนะคะ อ่าใครเนี่ยอ่ะครูออมขออภัยค่ะซึ่งใครเนี่ยก็จะหมายถึงอะไรคะนักเรียน อ่าใครเนี่ยก็จะหมายถึง ตัวละครนะคะจากข้อความหรือบทความนะคะมีใครบ้างนะคะทำอะไรก็คือตัวละครเนี้ยทำอะไรบ้างนะคะนักเรียนอ่าที่ไหนก็คือเหตุการณ์นะคะจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านเนี่ย คือเกิดขึ้นที่ไหนนะคะนักเรียนอ่าเมื่อไรก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยอาจจะเป็นอ่าตอนอะไรคะเนี่ยกลางวันกลางคืนวันจันทร์วันอังคารอะไรอย่างนี้นะคะนักเรียนแล้วก็อย่างไรนี่ก็จะหมายถึง เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรนะคะ ต่อมาเรามาลองทดลองอ่านเรื่องนะคะเพื่อจับใจความสำคัญกันนะคะ อ่าเรื่องที่ครูออมนำนี้ก็จะเป็นเรื่องของครูสมชายนะคะครูสมชายสอนคณิตศาสตร์นำนักเรียนไปแข่งขันตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่ เทศบาลนครแม่สอดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยรถโรงเรียนอ่าครูออมจะอ่านซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ครูสมชายสอนคณิตศาสตร์นำนักเรียนไปแข่งขันตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่เทศบาลนครแม่สอดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยรถโรงเรียนนะคะ อ่าเรามาลองดูสิคะตอบคำถามจากเรื่องที่เราอ่านครูสมชายนะอ่ามีใครคะนักเรียน อ่าเราจะใช้ห้าคำถามสำคัญนะคะมีใครอ่ามีใครบ้างคะจากที่เราอ่านมี ครูสมชายใช่ไหมคะครูสมชายเขาทำอะไรคะนักเรียน นำเด็กไปแข่งขันตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ ที่ไหนคะ อ่าครูสมชายนำเด็กไปแข่งขันตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่ไหนคะ ที่เทศบาลนครแม่สอดใช่ไหมคะอ่าเมื่อไร ก็จะเป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะอย่างไรคะนักเรียนอ่า ก็ด้วยรถโรงเรียนใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาลองอ่านเรื่องความสามัคคีชาวบ้านกันนะคะนักเรียน ชาวบ้านช่วยกันรวบรวมเงินเพื่อช่วยเหลือบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมที่ศาลาประชาคมทุกวันหยุดราชการด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงกันอ่าผู้อ่านซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ชาวบ้านช่วยกันรวบรวมเงินเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านอะไรคะเนี่ยครูขออภัยคะเพื่อช่วยเหลือบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมที่ศาลาประชาคมทุกวันหยุดราชการด้วยความพร้อมเพรียงกัน อ่าเรามาลองดูห้าคำถามสำคัญกันนะคะเรียนอ่าจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านเนี่ยมีใครคะ มี ชาวบ้านใช่ไหมคะนักเรียนชาวบ้านทำอะไรก็คือ รวบรวมเงินช่วยเหลือบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมใช่ไหมคะนักเรียนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนคะนักเรียน ที่ ศาลาประชาคมใช่ไหมคะและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะนักเรียน ทุกวันหยุดราชการใช่ไหมคะนักเรียนแล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไร ก็คือ ด้วยความพร้อมเพรียงกันนะคะนักเรียน ต่อมาเรามาลองดูในเรื่องของบ้านเรารักต้นไม้นะคะนักเรียนอ่า นายอำเภอมีทรัพย์ปรึกษากับบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาณห้องประชุมอำเภอแห่งใหม่ว่าทางการสั่งให้ปลูกต้นไม้พวกเราจะต้องรณรงค์ให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้อย่างน้อยบ้านละหนึ่งต้นนะคะนักเรียน อ่าอีกรอบนะคะ นายอำเภอมีทรัพย์ปรึกษากับบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาณห้องประชุมอำเภอแห่งใหม่ว่าทางการสั่งให้ปลูกต้นไม้พวกเราต้องรณรงค์ให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้อย่างน้อยบ้านละหนึ่งต้นนะคะ อ่าเรามาลองตอบคำถามนะคะจากห้าคำถามสำคัญนะคะเรียนมีใครคะนักเรียนมี นายอำเภอใช่ไหมคะนายอำเภอทำอะไรคะนักเรียน ปรึกษากับบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะนักเรียนเขาปรึกษากับบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยที่ไหนคะ ก็ ห้องประชุมอำเภอแห่งใหม่ใช่ไหมคะนักเรียนอ่าเมื่อไหร่คะนักเรียน วันอังคารอ่าแล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรคะนักเรียน ทางการสั่งให้ปลูกต้นไม้พวกเราจะต้องรณรงค์ให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้อย่างน้อยบ้านละหนึ่งต้นนะคะนักเรียน อ่าเรามาลองเรียงลำดับเหตุการณ์กันนะคะนักเรียนอ่าครูออมก็จะมีนิทานมาให้นะคะเรื่องขนแกะทองคำนะคะนักเรียนให้นักเรียนนะคะตั้งคำถามไว้เลยว่ามีใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรนะคะนักเรียนให้นักเรียนตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบนะคะจากเรื่องที่ครูออมจะอ่านให้ฟังด้วยนะคะนักเรียนอย่างตั้งใจด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า ก็ณป่าใหญ่ฝูงแกะอะไรคะเนี่ยณป่าใหญ่แกะฝูงหนึ่งมีขนแกะทองคำเป็นของล้ำค่าประจำฝูงแกะดำเป็นผู้ดูแลรักษาไว้ต่อมาแกะตัวอื่นอยากได้มาเป็นของตนจึงทะเลาะกันเพื่อแย่งขนแกะทองคำมาเป็นของตน วันหนึ่งหมาป่าแอบเข้ามาจับแกะในฝูงกินแกะตนอื่นหนีเอาตัวรอดและไม่ยอมช่วยเหลือปกป้องกันทำให้แกะในฝูงเหลือน้อยลงทุกทีจนกระทั่งแกะดำได้เตือนสติแกะในฝูงว่าขนแกะทองคำนั้นเป็นสิ่งศูนย์รวมจิตใจทำให้เกิดความสามัคคีของแกะทุกตัวถ้าเราไม่รักสามัคคีกัน คอยช่วยเหลือกันยามมีภัยจะไม่มีใครรอดจากศัตรูได้ขนแกะทองคำที่มีอยู่ก็จะไม่มีค่าอะไรอีกอ่า บรรดาแกะทั้งหลายเนี่ยก็ได้สตินะคะจึงกลับมารักใคร่กลมเกลียวกันและร่วมมือกันนะคะต่อสู้ขับไล่หมาป่า ในที่สุดเนี่ยแกะก็ได้ทำไมคะนักเรียนอ่าฝูงแกะก็ได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมีสุขนะคะดังเดิม อ่าเรามาลองตอบคำถามนะคะเรียนโดยใช้ห้าคำถามสำคัญกันว่าในตัวละครมีใครบ้างคะ มี ฝูงแกะกับหมาป่าใช่ไหมคะเรียนอ่าทำอะไร ก็ฝูงแกะทะเลาะกันและหมาป่าเข้ามา กินฝูงแกะใช่ไหมคะเรียนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนคะนักเรียน ป่าใหญ่ใช่ไหมคะนักเรียนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะนักเรียนนักเรียนลองคิดสิคะว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ ตอนกลางวันใช่ไหมคะนักเรียนอ่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรคะนักเรียนก็คือ หมาป่าแอบเข้ามาจับฝูงแกะกินนะคะแต่ฝูงแกะไม่ยอมไม่ยอมช่วยเหลือกันนะคะหัวหน้าฝูงแกะจึงได้เตือนสตินะคะจากนั้นฝูงแกะจึงช่วยเหลือกันแล้วก็ขับไล่หมาป่านะคะ อ่าเรามาลองเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะจากนิทานที่เราอ่านกันนะคะนักเรียนก็ลำดับที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นคะ ก็คือแกะฝูงหนึ่งมีขนแกะทองคำเป็นของล้ำค่าประจำฝูงใช่ไหมคะแล้วก็ใครดูแล แกะดำเป็นผู้ดูแล ลำดับที่สองก็คือวันหนึ่งหมาป่าแอบเข้ามาจับฝูงแกะอะไรคะนักเรียนแกะกินอ่าลำดับที่สามก็คือ แกะดำได้เตือนสติแกะในฝูงว่าขนแกะทองคำนั้นเป็นสิ่งศูนย์รวมจิตใจอ่าทำให้เกิดความสามัคคีของแกะทุกตัวถ้าเราไม่รักสามัคคีกันคอยช่วยเหลือกันก็จะไม่มีใครรอดจากศัตรูได้นะคะและก็เหตุการณ์สุดท้ายลำดับที่สี่ก็คือ บรรดาแกะทั้งหลายได้สตินะคะจึงกลับมารักใคร่กลมเกลียวกันแล้วก็ร่วมมือกันขับไล่หมาป่านะคะ อ่าเรามาลองตอบคำถามให้ถูกนะคะนักเรียนครูออมก็จะมีเนื้อเรื่องสั้นมาให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนฟังแล้วก็ตอบคำถามโดยใช้ห้าคำถามสำคัญนะคะนักเรียนอ่ายังจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง อ่าเรามาลองดูนะคะนักเรียนเนื้อเรื่องสั้นนะคะก็คือเรื่อง ชาวบ้านห่างไกลยาเสพติดนะคะนักเรียน ชาวบ้านตำบลแม่สอดช่วยกันเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดที่ตลาดสดเมื่อวันจันทร์อ่าโดยพร้อมเพรียงกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ชาวบ้านตำบลแม่สอดช่วยกันเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดที่ตลาดสดเมื่อวันจันทร์โดยพร้อมเพรียงกัน เรามาลองดูสิคะว่าอ่าจากเนื้อเรื่องสั้นที่เราอ่านเนี่ยมีใครบ้างคะนักเรียนอ่ามีอะไรคะ มีใครบ้างคะนักเรียน อ่าก็จะมี ชาวบ้านใช่ไหมคะ ชาวบ้านเขาทำอะไรกัน เดินอะไรคะนักเรียนเก่งมากค่ะเดินรณรงค์อ่าต่ออะไรคะนักเรียน ต่อต้าน ยาอะไรคะเสพติด อ่าที่ไหนคะนักเรียน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน ที่ตลาดใช่ไหมคะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะนักเรียนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เก่งมากค่ะวันจันทร์ใช่ไหมคะอ่าวันจันทร์แล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรคะ อ่าเกิดขึ้นอย่างไรต่อจากเหตุการณ์ก็คือโดย พร้อมเพรียงกันใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรานำนะคะห้าคำสั่งห้าคำถามเนี่ยมาสรุปนะคะเป็นใจความสำคัญนะคะนักเรียนอ่านำมาเรียบเรียงครูออมจะลองเรียบเรียงให้นักเรียนดูนะคะ ว่าจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านเนี่ยและเรื่องที่เราเรียบเรียงโดยใช้ห้าคำถามสำคัญเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันไหมคะนักเรียนก็คือยังจำได้ไหมคะหลักการอ่านจับใจความ ก็คือนำอะไรคะนักเรียนเนื้อเรื่องที่อ่านมาเรียบเรียงเป็นสำนวนหรือภาษาของตัวเราเองใช่ไหมคะอ่า ถ้าเกิดเราถามว่ามีใครก็คือชาวบ้านทำอะไรก็คือเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดใช่ไหมคะที่ไหนก็คือที่ตลาดแล้วก็เมื่อไหร่ก็คือวันจันทร์แล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรก็คือโดยพร้อมเพรียงกันถ้าเกิดเราจะมาลองเรียงเป็นใจความสำคัญนะคะนักเรียนก็จะเรียงได้ดังนี้นะคะ ชาวบ้านเดินรณรงค์ขออภัยค่ะเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะคะที่ตลาดในวันจันทร์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะนักเรียนอ่าก็จะเป็นอะไรคะเนี่ยใจความสำคัญใหม่นะคะก็จะมีอะไรคะนักเรียนเนื้อเรื่องตรงกับเมื่อกี้ไหมแต่คำก็จะสั้นกว่ากระชับกว่าแล้วก็อะไรคะนักเรียน อ่าเข้าใจง่ายกว่านะคะ ต่อมาเรามาลองดูในเรื่องของตลาดของเราอ่าแม่ค้าที่ตลาดสดหยุดขายของช่วยกันทำความสะอาดตลาดทุกวันพุธด้วยความเต็มใจเพื่อให้ลูกค้าพอใจ อีกรอบหนึ่งนะคะแม่ค้าที่ตลาดสดหยุดขายของช่วยกันทำความสะอาดตลาดทุกวันพุธด้วยความเต็มใจเพื่อให้ลูกค้าพอใจนะคะ อ่าเรามาลองดูอ่าตอบคำถามโดยใช้หลักการห้าคำถามจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้มีใครบ้างคะ มี แม่ค้าใช่ไหมคะ อ่าแม่ค้าเขาทำอะไร ทำ ทำความสะอาดตลาดใช่ไหมคะ อ่าที่ไหนคะนักเรียนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน ที่ ตลาดอ่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะนักเรียน เมื่อ วันพุธใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรคะนักเรียน ก็คือ โดยอะไรคะนักเรียน โดยครูขออภัยนักเรียนด้วยอะไรคะนักเรียน ด้วยความเต็มใจใช่ไหมคะนักเรียน อ่าเราก็จะได้นะคะถ้าเกิดเรามาเรียงเป็นใจความสำคัญก็คือแม่ค้าทำความสะอาดตลาดที่ตลาดในวันพุธด้วยความเต็มใจเห็นไหมคะนักเรียนก็จะมีคำที่สั้นแล้วก็กระชับนะคะเข้าใจง่ายกว่านะคะ ต่อมาเรามาลองดูในส่วนของใบงานของเรากันก็จะเป็นใบงานที่แปดนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยอ่านเรื่องต่อไปนี้นะคะแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องอ่าเราก็จะเห็นเนื้อเรื่องนะคะฝั่งนี้นะคะนักเรียนอ่าฝั่งซ้ายมือ ก็เนื้อเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องในคือวันต้นไม้แห่งชาตินะคะก็ให้นักเรียนอ่านเรื่องวันต้นไม้แห่งชาติแล้วก็นำนะคะอ่าเนื้อเรื่องเนี่ยมาตอบคำถามโดยใช้ห้าหลักการห้าคำถามสำคัญนะคะก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรนะคะนักเรียนอ่ามาตอบคำถามฝั่งนี้นะคะนักเรียนให้ถูกต้องเลยนะคะ อืม ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับในเรื่องของการอ่านจับใจความหรือการอ่านจับใจความสำคัญนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะครูออมก็ ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนไม่ยากใช่ไหมคะอ่าแล้วมาพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์ถัดไปนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูออมก็สวัสดีค่ะ